สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลต้นตาลประจำ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้นตาลก็มีรถแจ๊สห้าประตูคันนี้มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ แถมยังเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษได้อีกด้วยนะคะ เรามาชมภายในกันนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ ยังใหม่อยู่มากๆเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ มาพร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ แบบสัมผัสค่ะ คันนี้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังเป็นปุ่มพุชสตาร์ทอีกด้วยค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากๆนะคะ โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ อีกทั้งคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกล้องมองหลังอีกด้วยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางมากๆนะคะ มีถาดรองสัมภาระให้ด้วยค่ะ เบาะหลังนะคะก็สามารถพับเก็บได้ตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ สามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียว ค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ ห้า ประตูนะคะ ต้นตาลแนะนำ Honda Jazz คันนี้มากๆค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะคะ หลังโลตัสมอเส้นช่องเขาค่ะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พร้อมจองออนไลน์ได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยค่ะ และคลิปหน้านะคะ ต้นตาลจะพามาแนะนำรถสวยๆคันไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ